สำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลา ร่วมกับหอการค้าจังหวัดสงขลา ขอเชิญร่วมสนุกช็อป ชิม ฟิน ในงาน SME Fair สงขลา 2024 ยกขบวนสินค้าจากผู้ประกอบการกว่า 100 ร้าน มาให้เลือกช็อปกันอย่างจุใจ พิเศษสุดวันที่ 19 กรกฎาคม 2567 พบกับศิลปินมาแรงจากแดนใต้ แบงค์โมเดิร์น
รู้ตัวอีกทีก็รักเธอไปแล้วและฉันคงไม่แคล้วต้องคิดถึงเธออย่างคนบ้า
และรับชมการแสดงศิลปวัฒนธรรม ฟังดนตรีโฟล์กซองสดทุกวันตลอดงาน ซื้อสินค้าภายในงาน ลุ้นชิงโชคสร้อยคอทองคำ เครื่องใช้ไฟฟ้า คูปองเงินสด รวมมูลค่ากว่า 30,000 บาทต่อวัน อย่าลืม อย่าพลาด มาพบกันในงาน SME Fair สงขลา 2024 ระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 กรกฎาคมนี้ เวลา 10 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกา ณ ลานจอดรถห้างบิ๊กซีเอ็กซ์ตร้าหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา แล้วมาพบกันนะครับ